สวัสดีค่ะทุกคนท่านผู้ชมสวัสดีกันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามารีวิว chocolate mousse จากเซเว่นนั่นเองเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะทุกคน อืมนะคะเราก็จะเริ่มแกะกันเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเคยมีคนหนึ่งนะคะ request บอกว่าอยากให้เรานะคะรีวิวขนมเซเว่น นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะใครที่ request ก็อย่าลืมมาดูคลิปนี้นะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีตัวแกะเนี่ยออกมานะคะทุกคนเพื่อที่เราจะไปแกะ มาชิม chocolate mousse กันค่ะ อืมนี่ก็เริ่มแกะแล้วนี่ ให้แกะออกมาจะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกัน อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคนเป็น โกโก้นะคะทุกคนออกขมๆนิดๆนะคะมันทำจากโกโก้นั่นเอง ว่าน่าจะเป็นแบบผงหรือเปล่าคะเดี๋ยวเราขอดู ingredient ตรงนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่า พลังงานร้อยยี่สิบแคลอรี่ สี่ร้อยสามสิบกรัมไขมัน สิบสี่ไขมันหนึ่งตัวสิบสอง แล้วก็คอเลสเตอรอลน้อยกว่าห้ามิลลิกรัม โปรตีนสามกรัม น้ำตาลสิบสี่กรัมใยอาหารสอง วิตามินเอศูนย์แคลเซียมแปดธาตุเหล็กสิบห้า วิตามิน บี สอง สี่วิตามิน บี หนึ่ง ศูนย์ค่ะทุกคน แล้วก็เขาบอกว่า แล้วก็ ผู้ที่บริโภคแต่อายุหกปีขึ้นไปนะคะ นี่ก็ โดย โดยคิดจากความต้องการวันละ สองพัน แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่ามันมีส่วนผสมที่ประกอบด้วยนะคะมีวิปปิ้งครีม สามจุดห้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะนมข้นจืด ยี่สิบสองจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี dark choc สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนแล้วก็นม สิบสามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะกับน้ำตาลอีก สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ เนยผสมชนิดเค็ม สามจุดห้า สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ โกโก้ สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ที่เราบอกค่ะทุกคนว่ามันขมๆนะคะเพราะเขามีผงโกโก้นั่นเอง แล้วก็มีเจลาตินอีก ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาบอกว่าแต่งกลิ่นธรรมชาตินะคะแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติ สีธรรมชาติแล้วก็มีวัตถุกันเสียวัตถุ เจือปนอาหาร โนเทอร์ โนเทอร์โนโทดาชรินถ้าเราอ่านผิดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน ทุกคนก็อร่อยมากๆเลยนะคะนี่เนื้อก็จะประมาณนี้เลย smooth มากๆเลยค่ะทุกคน เหมือนพุดดิ้งมากๆอร่อยมากๆเลยค่ะก็ หาซื้อตามกันได้นะคะรสชาติก็จะออกขมๆนิดๆบวกหวานๆนะคะ ก็ อย่างที่ใครทำนะคะอยากซื้อตามนะคะก็ไปซื้อหาซื้อที่เซเว่นนะคะทุกคน มันอาจจะมีแค่บางสาขานะคะ บางสาขาอาจจะยังไม่มีนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะคือทางเข้าเซเว่นเลยนี่นะคะทุกคนโลโก้เซเว่น เห็นไหมเห็นโลโก้เซเว่นไหมดีเลยตัวนี้ โลโก้เซเว่นนะคะ เป็น chocolate mousse chocolate ค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่มาจาด้วยนะคะ บ๊ายบายยังไงก็เจอกันหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย love love นะอยากให้คลิปอะไรอีกมาคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย